สหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานก็ได้มีการทวิตข้อความอันนี้เนี่ย
คือปัญหาเนี้ยแพทย์หลายคนบอกว่ามันเป็นปัญหามานานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดแต่ว่ามีการนำเรื่องต่างๆเนี่ยไปปรึกษากับผู้มีอำนาจกลับไม่ได้รับการแก้ไขแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้กลับไปมีข่าวว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าตอนนี้เป็นรักษาการพูดอะไรไม่ได้มากแต่ว่ามีคนออกมานำหนังสือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือการแฉว่าเอ้ยเคยมีนำเรื่องนี้ไปสู่รัฐมนตรีแล้ว
และตอนนั้นไม่ใช่รักษาการด้วยตอนนั้นมีอำนาจเต็ม
แต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนซึ่งไม่ใช่แพทย์เพียงอย่างเดียว ก็มีทั้งพยาบาลวิชาชีพรวมถึงนักเทคนิคการแพทย์ต่างๆซึ่งมันไม่พอจริงๆ
แล้วก็ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมีออกมาในช่วงเวลานี้นะคะก่อนหน้านี้ค่ะทางสหภาพสหพันธ์เนี่ยหรือว่าสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานก็ได้มีการทวิตข้อความอันนี้เนี่ยนำมาสู่กระแสล่าสุดเมื่อ 6 มิถุนายน
คือปัญหาเนี้ยแพทย์หลายคนบอกว่ามันเป็นปัญหามานานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดแต่ว่ามีการนำเรื่องต่างๆเนี่ยไปปรึกษากับผู้มีอำนาจ
ค่ะ
ไปปรึกษากับผู้ที่วางนโยบายในการตัดสินใจต่างๆเนี่ยกลับไม่ได้รับการแก้ไขพูดแบบนี้ดีกว่าแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้กลับไปมีข่าวว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าตอนนี้เป็นรักษาการพูดอะไรไม่ได้มาก นะคะแต่ว่าก็มีคำถามเหมือนกันว่าอ้าวคุณอนุทินก็อยู่ในตำแหน่งมา4 ปีนะ
ค่ะ
ครบวาระเลยเนี่ย ไม่น่าจะแบบว่าเพิกเฉยอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามีคนออกมานำหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ข้อความพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือการแฉว่าเอ้ยเคยมีนำเรื่องนี้ไปสู่รัฐมนตรีแล้วไปสู่ผู้มีอำนาจ
และตอนนั้นไม่ใช่รักษาการด้วยตอนนั้นมีอำนาจเต็ม
แต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานมีการทวีตไว้เมื่อวานนี้
ค่ะ
หนังสือฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นหนังสือของคณะกรรมาธิการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2565 นะคือมันคงช่วงนั้นดิฉันก็เข้าใจว่ามันน่าจะแบบตึงมากแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เขาเลยมีการนำเรื่องนี้เนี่ยไปสู่กรรมาธิการนะคะการใช้แพทย์เนี่ยเกิน
ใช่ค่ะ
8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคือมันไม่ใช่วิสัยของแรงงานทั่วๆไปละ
ใช่
นะคะหนังสือฉบับนี้นะคะเป็นการเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไป ขอข้อมูลนะคือกรรมาธิการก็จะขอข้อมูลกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่
แต่หนังสือฉบับนี้เนี่ยส่งไปแล้วแต่ว่า ไม่ไปไม่ได้ให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการในการให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็พูดถึงในเรื่องของรายละเอียดนะคะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชิญคุณอนุทินเอาเป็นว่าให้ความยุติธรรมกับรัฐมนตรีแล้วกันว่าถ้าหากรัฐมนตรีติดงานติดราชการไปไม่ได้คือมันต้องส่งคนอื่นไป
หรือว่าการทวีตของสหภาพที่เป็นแคปชั่นเพิ่มเติมมาจากเอกสารเนี่ยนะคะก็คือทางเราเคยติดต่อ
ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขก็คือคุณอนุทินเพื่อเข้าร่วมประชุมกับทางเราและสาธารณสุขร่วมกันคณะกรรมาธิการการแรงงานปีที่แล้วเพื่อหาทางออกในกรณีหมอลาออกแต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆที่แสดงถึงความห่วงใยในปัญหาดังกล่าว
จริงๆแล้วก็เข้าใจคุณอนุทินนะคือมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการที่ต้องแบบว่าแก้ไขอ่ะแต่ว่ามันก็จะต้องคือพอเป็นแบบนี้อ่ะและแพทย์มีความสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญหรือว่าให้คนอื่นไปเพื่อที่จะไปรับเรื่องมายิ่งไปฟังด้วยตัวเองเนี่ยยิ่งดีถือว่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแพทย์ผู้ปฏิบัติการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะคำพูดของคุณอนุทินอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเมื่อวานนี้ฉันพยายามไปหาดูว่าตกลงพูดผ่านทางไหนอาจจะพูดกับนักข่าวและนักข่าวเอามาทวีตเอามาเขียนต่ออะไรเงี้ยเราต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินก็ไม่ได้อันนี้คือพูดจริง
ของเก่า
ของเก่าในกรณีที่ผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้นในช่วงเมษายนที่ผ่านมาตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีรักษาการแล้วเหรอ
ยังค่ะยัง
เขายุบสภาแล้วเหรอ
อำนาจเต็มอยู่เลยค่ะ ใช่ปีก่อนหน้านี้
เนี่ย อันนี้คุณอนุทินพูดถึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถมอบนโยบายทำได้เพียงแค่สนับสนุนเท่านั้นหากผู้บริหารเสนออะไรมาซึ่งต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือสิ่งที่จำเป็น
อ๋อ 21
ผมต้องสแตนบายเร่งให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งขณะนี้ไม่กล้าใช้อำนาจหรือว่าคำสั่งว่าสั่งการอะไร
ขออภัยขออนุญาตแก้ไข 17 เมษายน 66 เนี่ยน่าจะเป็นรักษาการละ
ยุบแล้วนะ ยุบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ยุบแล้ว
ซึ่งคุณอนุทินก็มองว่าตัวเองสถานะเนี่ยคือเป็นรัฐมนตรีรักษาการ
รักษาแต่ว่าเอกสารที่เขาส่งเรียกร้องไปตั้งแต่ปี 65
ไม่ได้เป็นรักษาการไง
อ๋อแต่คนละตอนกัน
แต่อาจจะคือแบบติดงานยุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉันเข้าใจเพราะว่าโอ้โหคนเป็นรัฐมนตรีมีหลายเรื่องมากคุณนิชนัน
อ๋อ งานเยอะใช่ไหมคะ
เยอะเยอะแต่ปัญหาของแพทย์ก็ควรได้รับการแก้ไขเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าหากดูสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรอย่างที่ดิฉันบอกไปตอนต้นรายการเนี่ยคือตามที่องค์การอนามัยโลกพูดถึงเนี่ยคือ1
อ๋อ
ต่อ 1,000
หมอ1คนคนไข้ 1,000 หรือว่าประชาชน 1,000
ก็น่าจะพอดีพอดีในสัดส่วนที่เป็นค่าเฉลี่ยทั่วๆไปเนี่ยนะคะแต่คนไทย
ค่ะ เกินกว่านั้น
1,680 คนต่อแพทย์1คน
ใช่และนี่คือเป็นค่าเฉลี่ยนะคะของทั้งประเทศบางจังหวัดแพทย์1คนรองรับประชากรหนักกว่านั้นค่ะ3จังหวัดแรกที่แพทย์แบกรับภาระมากที่สุดบึงกาฬแพทย์1คนแบกประชาชน 6,018 คน หนองบัวลำพูแพทย์1คนแบกประชากร 4,710 คนกาฬสินธุ์แพทย์1คนแบกประชาชน 4,081 คน
อืม
จังหวัดที่มีแพทย์ต่อสัดส่วนประชากรน้อยที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครไงคะเพราะว่าศิวิไลสุดสะดวกสบายสุดเป็นเมืองหลวงแพทย์1คน
ใช่ใช่ ใช่
ดูแลประชากร515คนเท่านั้นเอง
อันนี้ก็คือจะรวมน่าจะรวมของภาครัฐแล้วก็เอกชนไปแล้วนะ
เอกชนด้วย
ปัญหาคือการกระจายตัวของแพทย์คือในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะพบว่าถ้ามาเมื่อกี้เปรียบเทียบกับทางบึงกาฬคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าความเหลื่อมล้ำสูงมาก1 ต่อ 500กับ1 ต่อ 6,000
สุดๆไปเลย
คือแล้วบึงกาฬอาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าแพทย์ไม่อยากจะไปอ่ะอันนี้เราก็เข้าใจเพราะว่าอาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตลำบากแต่ต้องเป็นแพทย์ที่มีใจรักจริงๆในวิชาชีพถึงจะแบบว่ามีการหลายคนที่ฉันเชื่อว่าถ้าหากมีแรงจูงใจให้ไปเนี่ย
ใช่
น่าจะมีหลายคนอยากไป
หมอวายโยนะคนนี้เขาว่าเป็นอาจจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีสาธารณสุขหรือไม่เนี่ยนะ <laughs> ของทางก้าวไกลเขาเจ้าตัวเองเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้เชิงโครงสร้างต้องแก้ใหญ่เลยเหมือนกัน
เป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างนะคะมาดูอีกค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ายังไม่หมดนะคะข้อเท็จจริงนะโรงพยาบาลขนาดเล็กขาดแคลนแพทย์ที่อยู่ประจำเป็นเวลานาน
ใช่ค่ะ นี่แหละ ใช่
แพทย์ประจำในต่างจังหวัดมาจากการใช้ทุน
3 ปี
ถ้าหากแบบ มีสตางค์ก็คืนทุนแล้วก็ไปที่อื่นถูกไหมคะ
ใช่
ครบทุนขอย้ายกลับภูมิลำเนา
ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนั้นอยากอยู่บ้านเกิดมากกว่า
ใช่เหลือเฉพาะแพทย์ที่ทำงานบริหารที่เป็นคนในพื้นที่หรือตัดสินใจที่จะปักหลักในพื้นที่เท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะคะ
ใช่
ประการที่2
ปริมาณแพทย์ค่ะต่อปริมาณผู้ป่วยไม่ได้สัดส่วนการเราสะท้อนให้เห็นไปเมื่อสักครู่แล้วโรงพยาบาล แห่งบางแห่งเนี่ยมีแพทย์ประจำ 2-3 ท่านเท่านั้นเองทำงานทั้งอะไรบริหารด้วยตรวจด้วยทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในภาระงานก็เลยหนักจนเกินไปไม่นานมานี้เกิดเหตุ คุณหมอเข้าเวรกัน 24 ชั่วโมงเช้าเนี่ยจะต้องไปประชุมตามที่ราชการสั่งแล้วก็อุบัติเหตุอย่างนี้ก็เป็นผลพวงจากเรื่องนี้
เดี๋ยวนะคือนอกจากทำงานในโรงพยาบาลตรวจผู้ป่วยนอกแล้วยังไม่พอตรวจผู้ป่วยในเสร็จแล้วยังต้องไปตามที่ราชการสั่งไปประชุมอีก
ประชุม ใช่ ค่ะนี่คือปัญหา
อันนี้เห็นใจคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยคือป่วยก็ไม่ได้ ตายก็ไม่ได้นะคุณหมอบอกฉันตายก็ไม่ได้นะห้ามตายนะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าต้องรับผิดชอบนี้ก็เข้าใจว่าโอ้คุณหมอมีความรับผิดชอบสูงทุกท่านเนี่ยต้องการทำงานให้เต็มที่
ห้าม ป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย ใช่ค่ะ
สั่งไปก็ไปแต่สุดท้ายคือมีปัญหาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี้ยไม่คุ้มกัน
ก็ต้องไป สภาพรถเนี่ยคุณหมอบอกเดชะบุญมากที่รอดมาได้
ที่รอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนประการที่3
ค่ะปัญหาเรื่องเวลาการทำงานแล้วก็การพักผ่อนนี่แหละค่ะรวมไปถึงแพทย์เข้าใหม่ประจำอยู่โรงพยาบาลเล็กเผชิญกับความเครียดกดดันคือพอแพทย์หนึ่งคนดูแลคนไข้เยอะทำงานโอเวอร์โหลด
ค่ะ
คนไข้ก็กดดันแพทย์ก็เครียดสุขภาพจิตเสียสุขภาพกายทรุดมันไปหมดเลยทั้งองคาพยพ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงเฉพาะวงการแพทย์ถ้าหากดูบริบทโลกนะ ที่กำลังเปลี่ยนไปนะในทุกวงการเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยแพทย์เองเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาแล้วก็มี
ใช่
ความต้องการใช้ชีวิตอย่างที่คุณหมอได้มีการพูดถึงก่อนหน้านี้ว่าแพทย์ใหม่ๆเนี่ยก็จะมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนกับแพทย์แบบเดิม
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่แค่วงการแพทย์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะทุกวงการ
เป็นเรื่องของ generation
สื่อสารมวลชนของเราก็เหมือนกันเจอเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการปรับโครงสร้างเรื่องของการบริหารเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปตามบริบทในโลกยุคใหม่ซึ่งใครเข้าใจเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ปัญหาจะน้อยที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่
มาดูในรายละเอียดค่ะภาระงานของแพทย์เนี่ยนะคะเอา ปี 61 หรือปี 62 แล้วกัน
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยถามคุณหมอนะตอบแบบสอบถาม
ค่ะ
1,200 คนนะคะแพทย์ 1,200 คนสำหรับผู้ตอบแบบสอบถามนี่คือเป็นหน่วยงานวิชาชีพแพทย์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องอีก
ค่ะ
8,000 กว่าคนทำงานเกินเวลาเลย
อืม
60% 80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์คุณผู้ชม
อืม
1 วันได้พักไม่เกิน 7 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
คือแทบจะกินข้าวแบบ10 นาที 20 นาทีแล้วก็แบบว่าต้องรีบนะคะ
ใช่
30% ทำ OT มากกว่า100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อืม
1 วันพักไม่เกิน 4 ชั่วโมง
เดี๋ยวก่อนนะคือที่เรียนหนังสือมาเนี่ยนอนหลับพักผ่อนควรจะอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน
ใช่
แต่ว่าบุคลากรทางการแพทย์มีเวลาพักรวมกินรวมนอนรวมอาบน้ำรวมทุกอย่าง
1 วันพักได้ไม่เกิน 4 ชั่วโมง ใช่
ไม่ถึง4ชั่วโมง
ใช่ค่ะนี่เป็นปัญหานะคะแล้วก็ถ้าเป็นบุคลากรที่อยู่เวรนอกเวลาราชการทำงานล่วงเวลาเกิน
ค่ะ
40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย 90% เป็นแพทย์
อือหือ
รังสีเทคนิค 88%
ค่ะพยาบาลก็ไม่น้อย 80% เลย
การทำงานติดต่อกันมากกว่า 24 ชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพักเลยคุณผู้ชม
90% เป็นแพทย์ค่ะ
และ 50% เป็นพยาบาล ปัญหานี้เนี่ยถ้าหากจำกันได้คุณผู้ชมคะฐานทอล์กเนี่ยเคย จัดฟอรัมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Medical Hub
อืม
แพทย์ พูดเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่วันนั้นเลยว่าปัญหาที่เยอะที่สุดสำหรับประเทศไทยแล้วจะมีปัญหาตามมาหลังจากนี้คือบุคลากรทางการแพทย์
นี่ไงคะ แล้วก็เกิดขึ้นอีกครั้งไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วมันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานแล้ว
ค่ะส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลก่อนหน้านี้ถ้าหากจำกันได้ในช่วงที่ภาคเหนือมีปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 แล้วก็มีคนป่วยเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะในพื้นที่ภาคเหนือเป็นหลายเดือนน่ะ
ค่ะคนป่วยจะเยอะขึ้นไง ใช่ค่ะ
2 เดือน 3 เดือนได้นะคะนี่ถือว่าดีขึ้นแล้วนะ
ใช่
แต่นะคะในช่วงที่คนเป็นมากๆเนี่ยแล้วคนแห่ไปโรงพยาบาล
คุณอนุทินบอกเลยไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเพราะอะไรเพราะว่าสถานพยาบาลนะพูดถึงต้องบอกแบ่งเป็น2มิติแบบนี้
บุคลากร ค่ะ
บอกสถานพยาบาลมีความพร้อม
สถานพยาบาลมีความพร้อมและยังไง
พร้อมอะไรพร้อมทางด้านห้อง
มีห้องมีอาคารมีตึกมีเตียง
ใช่เพราะว่าใครที่แบบว่าเป็นคุณอนุทินบอกว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของอาการหายใจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะจัดไปอยู่ในห้องที่แบบมีอุปกรณ์มีเครื่องมือโดยเฉพาะแล้วก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดตอนนี้มีคือตอนนั้น
ค่ะ อ๋อ นะ ตอนนู้น
มีผู้ป่วยมาทำการรักษาที่โรงพยาบาลประมาณ 4,000 กว่ารายต่อสัปดาห์
อืม
ก็ไม่ได้น้อยนะคะเพราะว่าเรื่องของทางเดินหายใจเนี่ยคือเด็กไปจนถึงคนแก่เลยที่เป็นได้แล้วก็ขณะนี้ยังไม่พบปัญหา
ใช่ใช่ ด้านการขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์มากนักและยังสามารถให้บริการได้
เนี่ยคนที่บอกเนี่ยบอกคุณอนุทินเนี่ยพูดเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จับมาเป็นประเด็นว่าทำไมคุณอนุทินถึงพูดว่าแพทย์เพียงพออันนี้แค่เฉพาะในสถานการณ์ที่ PM 2.5 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชี้ให้คุณผู้ชมเห็นถึงปัญหา ในด้านของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคือ 1 คือปัญหาทางเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
และ 2 คือเรื่องของการบริหารจัดการ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะที่ฝากความหวังได้หลังจากนี้เป็นต้นไปคือรัฐมนตรีที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
1 ก็คือว่าจะต้องจัดการเรื่องของโครงสร้าง
ทั้งหมด
แล้วก็ต้องให้กำลังใจกับแพทย์พยาบาล หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยให้มีกำลังใจในการทำงานต้องฝากความหวังกับเขาไว้บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาให้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอดทน
ค่ะ
ปัญหาในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้ภายในวันเดียว
ใช่ต้องใช้เวลา
แต่การบริหารจัดการเพื่อบรรเทาภาระปัญหาเนี่ยสามารถทำได้ทันทีนะคะ